อย ว่าตอนนี้ดีเจดอสสวยนำไปแล้ว <laughs> สะใจจัง และคุณผู้ชมทางบ้าน ถ้าอยากได้ของรางวัลจากทางรายการก็ช่วยส่งแรงใจช่วยแจ้งดีเจดอสกันเยอะๆนะครับผม
บททดสอบโชคชะตาต่อไปของเรา บทลงโทษ คือ
ลมหายใจซีดสดชื่น
บทลงโทษนี้แค่ชื่อดูแล้วออกแนวสุดปรืดสุดปรืดชื่นใจ แต่ดูเหมือนดีเจเดย์จะนึกออกแล้วว่า ลมหายใจซีสดชื่นมันเป็นยังไง
เผลอเลอนี่เขาเรียกคนเผลอเลอ
เผลอเลอเผลอเลอ ครับผม
ของกินชัวร์ผมว่าโดน
แล้วมันหอมสดชื่นยังไงอะ
กิน
ผมว่านะถ้าเป็นอย่างเมื่อกี้นี่ฮานะ
ครับ คิดว่าอะไร ครับ
คนโดนนี่ต้องดมกลิ่นปากจากของเพื่อนทั้ง5 คน
ผมคิดแบบนั้น อ่ะงั้นมาดูคำสั่งดีกว่าครับ
เปิดพจนานุกรมดูคำศัพท์หน้าขวามือด้านล่างสุดใครได้คำที่มีตัวอักษรและสระรวมกันมากที่สุด จิงส์
แม่คำสั่งเกมนี้แต่ละคนจะได้กำหนดโชคชะตาของตัวเองด้วย2มือ10นิ้วและคำศัพท์นับร้อยนับพันนับหมื่นนับแสนโอ้ยนับไม่ไหวจริงๆอ่ะขอให้ทุกคนโชคเลือด <laughs> โชคดีนะจ๊ะอาจีอาจี
พวกผมเนี่ยผมไม่กลัว
ครับ
พี่ดอนนี่เคยท้าชิงกับโดมเดอะสตาร์มาแล้ว
ใช่ผมบอกเลย ไม่กลัว
เสียงค่อยจุงเบย
งั้นเพื่อความชัวร์พี่ดอนเริ่มก่อนเลยครับ
อ่ะผมเหรอ หัวเราะอะไรเลย ยังไม่ทันเปิดหัวเราะนำก่อนเลยเว้ยขอน้อยๆ คำของผมคือคำว่า ปู่ครับผม
โอ้ยไม่เสียแรงจริงๆที่ดีเจดอสขอประเดิมเป็นคนแรกเพราะคำที่ได้คือคำว่าปู่นับรวมทั้งอักษรสระวรรณยุกต์รวมกันได้แค่3โอ้ยโอกาสรอดดูแล้วสูงสูงอย่างนี้มันต้องฉลาม <laughs> ต้องฉลอง
นี่ ขอบคุณมากครับผม
น้อยกว่านี้
ผมเลยฮะ
กากา
ไม่เอาเทป กา กานายานา
ได้ผมสุดท้ายก็ได้
แม่ดีเจเดย์หัวฟูทำแมนขอเสียงเป็นคนสุดท้าย กลัวละสิ
ครับผมว่าถ้าเดย์เปิดนี้ได้คำแน่นอน
กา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 
อะไรฮะ
โอ้ยยังเยอะ ยังเยอะ
ตายตายตายเกมนี้ท่าทางจะได้คนสวยที่ชื่อว่าแก๊กแน่ๆเพราะคำที่ได้นับได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่ามัน
ยาว
เป็นรถไฟ แหละ
อุปสัมปทาทั้งหมด9ตัวด้วยกันนะครับ
9 ตัวครับ
ต่อฮะคุณวิทย์ครับ
เอาหน้าริมๆแบบพี่น้อย
ยุ่ง คุณวิทย์ได้คำว่าเผยครับผม3ตัวครับ ต่อครับคุณออโต้ครับ
กตัญญูกตเวที
อ่ะนับให้ผมหน่อยนะเขาเป็นคนดีผิดด้วยเหรอ
1 2เปิดครับ
อ๋อไม่ได้
ไม่ได้ฮะนี่สารบัญครับผม เราไม่เอา
อยากเท่อยากเท่คนอยากเท่
การทราบเนื้อหานะฮะเปิดเลยฮะ กรุณานะครับ
กี่ตัว
1 3 6 ตัวครับผมกรุณา
รอแล้วรอแล้ว
เหลือเฟิร์สเนี่ย
ได้คำว่า
มันมีนี่ด้วยนะไหมครับ
ลูกน้ำนับครับนับ
งงเงี้ย
เป็นเก้าเป็นเก้าครับ
เป็นเก้าครับ
เป็นเก้าเป็นเก้า
อุบะอุบะงานนี้ท่าทางจะมียืดเยื้อเพราะหนุ่มเฟิร์สดันไปเปิดเจอคำศัพท์ที่นับทุกอย่างรวมกันได้9เท่ากับหนุ่มแก๊ก แต่เดี๋ยวก่อนลืมใครไปหรือเปล่า
เพื่อเป็นการตัดสินฮะเราจะให้ทั้งสองท่านเปิดแข่งกัน
ยังไม่เปิดเลย
ทำมาจากกับประวัตนสูตร
โอ้โห
ได้คำว่า
เปื่อยครับ
มีทั้งหมด6ตัวครับผม
ต้องบอกว่ารอดตายไปสำหรับดีเจเดย์ที่เปิดได้คำว่าเปื่อยที่นับทุกอย่างรวมกันได้6อีแบบนี้หนุ่มเฟิร์สและหนุ่มแก๊กต้องมาชิงดำเพื่อรับคำว่าสวยแต่เพียงผู้เดียว
ไม่ใช่ไม่ตลกเลยไม่ตลกเลย
มาครับ และคำที่ได้ก็คือคำว่า
อื้อเลยพี่
เดียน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 มีทั้งหมด
7ตัวแล้ว
7ตัว
โอ้ตอนนี้หนุ่มเฟิร์สขึ้นแท่นความซวยไปก่อนกับคำว่าเดียนซึ่งนับรวมทุกอย่างได้7ดูเหมือนหนุ่มเฟิร์สเขาจะรักเพื่อนแก๊กมากๆจนอยากให้หนุ่มแก๊กนั้นได้เลข
9 9 9
โอ้เชื่อว่ารักกันจริงๆ
อย่าขำดิ
เดี๋ยวสุดยอดมาก เฮ้ยลุ้นเลยคือผมมองเนี่ยผมบอกเลยว่ามันดูแบบใกล้เคียงกับ7ดูนะฮะ
โอ้โหคำแปลอย่างยาวอ่ะ
นอหนูฮะลอลิงโคนมาแล้ว ใส่โคนครับ
6ตัว
ต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มเฟิร์สด้วยที่เป็นคนซวยที่สุดในเกมนี้แต่หนุ่มแก๊กเองก็เกือบซวยไปแบบเฉียดฉิวนิดเดียวเองเพราะคำศัพท์ที่ได้นั้นนับได้6แต่ของหนุ่มเฟิร์สนั้นนับได้7แต่ไม่เป็นไรเราไม่เอาคนเกือบซวยเพราะเราจะเอาแต่คนซวยเท่านั้น
ลมหายใจสีสดชื่นบทลงโทษของเราคืออะไร
แปรงฟันด้วยวาซาบิครับ
โอ้
อุ้ยอุ้ยตายตายตายบทลงโทษนี้คนซวยจะต้องแปรงฟันด้วยวาซาบิโอ้ยหมอฟันบ้านไหนเมืองไหนก็แนะนำมาแล้วเนี่ยโอ้ยยาสีฟันธรรมดาก็มีแต่ฟลูออไรด์แต่วาซาบิมีสารที่ทำให้เผ็ดจนตายโอ้ยแค่คิดก็ขึ้นจมูกแล้วเนี่ย
ผมให้พี่แก๊กเป็นคนบีบให้กับพี่เฟิร์สดีกว่า
ครับผม
จะเป็นเพื่อนกันมาหลายปีฮะ ไม่อยากแกล้งเพื่อน
ไม่อยากแกล้งเพื่อนเลย เอามือนืดก่อนทำไมฮะ
ให้น้ำมันเขาเรียกว่าไม่ให้มันเกาะตัว
คุณทำอะไรฮะ
ดูว่า
คุณเทสรองพื้นเหรอครับหรือว่าไง ชิมดิชิมหน่อย
จัดอยู่
เอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้แหละใส่ ยาสีฟัน
นี่ได้กินขี้ของใจ
แม่เอาซะอิ่มเลยนะครับผมทำไมดูหมองอย่างนี้ล่ะครับ
ผมให้พี่เลือกครับ
หมองดูหงอยๆยังไงไม่รู้
ผมให้พี่เลือกเลยฮะระหว่างการแปรงฟันกับซื้อเข้าจมูกฮะ
โอ้โห นี่ครับ เอาเขาพูดมา ไม่เป็นไรถือว่ายังไม่ได้ใช้
โอเค
ถือว่ายังไม่ได้ใช้
ผมก็เหมือนฤาษี
ถูเลยวะ ถูเลยฮะ
ไปนะฮะเอาให้สะอาด
กลืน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 เลยครับ
โอ้น้ำตามาน้ำตา น้ำตาจะมาฮะ
กินน้ำหน่อยไหมฮะ
โอ้โห
อร่อยใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือ แสงไฟเข้าตาเลยทำให้น้ำตาไหลหรือว่ายังไงฮะ
ไม่ไหวแล้วครับจากสภาพแล้วไม่ไหวแล้วครับอ่ะบ้วนปากด้วยฮะ
พูดไม่ออก เฟิร์สมีอะไรอยากจะบอกถึงเพื่อนในวงไหมฮะ
ครับ
มันแสบลิ้นอยู่นะ
ผมอยากรู้ว่าตอนนี้กลิ่นหอมสดชื่นขนาดไหนให้พี่ออโต้ลองทดสอบให้ดูหน่อยนะฮะ
ผ่านไปกับบทลงโทษลมหายใจหอมสุดซีที่งานนี้หนุ่มเฟิร์สมีแต่ได้กับได้ก็ได้ฟันชุดใหม่ที่ขาวใสพร้อมลมหายใจกลิ่นวาซาบิไหนๆขอดูฟันหน่อยสิ โอ้โหขาวใสเหมือนใส่ฟันปลอมเลย
มาที่บททดสอบโชคชะตาต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ
ยังแสบปากอยู่เลย
อ่ะบทลงโทษครับของเราคือ
โป๊ะแตก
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 ต้องมีเละกันบ้าง
ลูกโป่งลูกโป่งอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวเรามาดูคำสั่งดีกว่าครับ
เลือกไข่คนละ1 ฟอง
ว้าวบทลงโทษโป๊ะแตกแถมไม่เลือกไข่คนละฟองแม่นี่ถ้ามีกระทะน้ำมันกับตะหลิวนะหิวเลยเนี่ยหิวเลย
วิธีการเลือกห้ามหยิบยกขึ้นมาสูงห้ามไม่เขย่าหยิบได้แค่นี้ แค่นี้ เอาแบบกฎสากลโลกโอในออกฮะ ออกก่อนเลือกก่อน
มาโอน้อยออก
ผมอยากเล่นสนุกสนุกให้จิงหยิบให้ได้ปะ
ได้ครับ
นั่นแหละครับซวยแล้วครับผม
ทำไมถึงเลือกฟองนี้ฮะ
มันอุ่นสุดฮะ
อ๋อเขาใช้การสัมผัส
ผมว่าพี่มั่ว
มาดูครับดีเจเดย์ครับ
ก็อาจจะไม่เกี่ยว
ต่อไปผมเอา
ใครตามผมครับ
เฮ้ยอะไรพี่ดอยครับเอาผมนะครับ นี่แล้วกัน
ว้าวดิบหมดหรือเปล่าเนี่ย
หยิบไข่เสร็จเรียบร้อยจะทำยังไงยิงแมนฮะเปิดมาเลย
เอาไข่มาตอกที่หน้าผากของตัวเองใครได้ไข่ดิบจริง
ตายแล้วบทลงโทษที่ให้เอาไข่มาตอกที่หน้าผากของตัวเองเพื่อหาคนที่จิงส์บ้าแล้วไข่ก็ต้องตอกบนกระทะสิจะมาตอกบนนี้ได้ไงอ่ะบ้าละตายละ
เริ่มที่พี่แก๊กก่อนเลยฮะ
แม่รอดไปสำหรับหนุ่มแก๊กนึกว่าจะโป๊แตกเป็นประเดิมเอาเลิกเอาชัยกันสักหน่อยโอ้ยเซ็งเป็ดอะ
ต่อไปฮะคุณวิทย์ครับ
1 2โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
โอ้ สุดยอด
ต่อไปเป็นพี่ดอสฮะ
แล้วจะรังเกียจอะไรกันขนาดนี้วะเฮ้ย พี่ดอสโดนครับ
ผ่านไปตั้ง3คนยังไม่มีคนโป๊ะแตกสักคนสาธุขอให้ดีเจเดโป๊ะแตกจนหน้าแหกด้วยเถอะเพรียง
แรงแรง
โอ้โห แรงพอไหม
ตายแล้วตายแล้วความเสียวซ่านวิ่งเข้ามาแผ่ปกคลุมอยู่ที่หนุ่มเฟิร์สและออโต้แล้ว
เหลืออยู่2คนเท่านั้นฮะ
ตอบพร้อมกัน
ตอบพร้อมกันฮะ
ทีมงานบอกว่าแรงแรงเดี๋ยว
โป๊ะ
โอ้ยงานนี้ต้องบอกว่าเสียวซ่านไปถึงรูขุมขนเพราะจะต้องมานั่งลุ้นกันตัวเกร็งระหว่างไข่ของหนุ่มเฟิร์สและไข่ของหนุ่มออโต้ที่ดันให้จิงส์แมนเลือกซะงั้นน่ะอย่าช้าอย่าช้าอยากจะโป๊แตกแล้ว
พร้อมกันนะครับ4 3 2
แรง เฮ้ย มันลุ้นเลย
เอาเลยครับ โอ้
ต้องแรงแรง
อยู่ดีไม่ว่าดีให้จริงเลือกไข่ให้ก็เป็นอย่างนี้แหละครับตบมือให้เลย เป็นไงฮะไข่กับใบหน้าของคุณสมานกันด้วยดีไหมฮะ
หน้าตึงเลย
หน้าตึงเลย
ไม่รู้จะสงสารหรือสมน้ำหน้าหนุ่มออโต้ดีที่ดันอุตริทะลึ่งไม่เข้าท่าอาจหันไปท้าความซวยกับจิงส์แมนว่าแต่ไอ้ไข่ที่แตกอ่ะขอได้ไหมกระทะกับน้ำมันอ่ะพร้อมเจียวแล้วเนี่ยเอ้างั้นเดี๋ยวไปพักกันสักครู่ขอไปเจียวไข่กันสักหน่อยเดี๋ยวค่อยกลับมาซวยกันต่อโอเค